กลับมาติดตามข่าวกีฬากันต่อในช่วงที่สองนะคะ มูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช วัดบวรนิเวศวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์จัดกิจกรรมเดินวิ่งหารายได้สร้างอาคารโรงพยาบาลจัดหาเครื่องมือแพทย์ค่ะ มูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช พระบวรนิเวศวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์แถลงข่าวจัดกิจกรรมเดินวิ่งก้าวด้วยธรรมก้าวด้วยใจ สร้างอาคารโรงพยาบาลครั้งที่เจ็ดนะคะ เพื่อนำไปสร้างอาคารโรงพยาบาล จัดหาเครื่องมือแพทย์และมอบเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาล สิบเก้า แห่งด้วยกันค่ะนำไปใช้เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ การรักษาเยียวยากรณีเร่งด่วน ที่อาคารมนุษยนาควิทยาทาน วัดบวรนิเวศวิหารสำหรับกิจกรรมก้าวด้วยธรรมก้าวด้วยใจสร้างอาคารโรงพยาบาลครั้งที่เจ็ด เปิดรับสมัครเดินวิ่งในระยะ ห้า กิโลเมตร และ สิบจุดห้า กิโลเมตร นักวิ่งจะได้วิ่งผ่านสถานที่สำคัญในเกาะรัตนโกสินทร์ที่มีความงดงาม และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อีกด้วยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวเสื้อวิ่งนะครับก้าวด้วยธรรมครั้งที่ เจ็ด มาพร้อมลวดลายสวยงามทันสมัย น้ำหนักเบายืดหยุ่นนะครับ รองรับสรีระของนักวิ่งและผู้บริจาคหลากหลายขนาดด้วยกัน และที่สำคัญมีคำสอนของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรที่ด้านหลังเสื้ออีกด้วย เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้สวมใส่นะครับ ก็สายมูพลาดไม่ได้นะครับสำหรับการวิ่งครั้งนี้
อืม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วก็ได้ทำบุญไปด้วยนะคะเป็นกิจกรรมดีๆที่นำมาฝากกันค่ะ
ครับ